สวัสดีค่ะ วันนี้เฟมี How to แต่งหน้ารับวันฮาโลวีนนั่นเองนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจาก Snow White แสนสวยของเรานะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าลุคนี้เนี่ยก็สวยนะ แต่ก็จะแบบไม่ได้สวยทั้งหมดนะคะ ก็จะมีความน่ากลัวแฝงอยู่ด้วยนิดนึงนะคะ ก็แบบตาช้ำๆนะคะ มีเส้นเลือดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะ แต่ถ้าตอนกลางคืนก็จะดูน่ากลัวขึ้นมามากกว่านี้นะคะ ซึ่งคนจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแต่งหน้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนการแต่งหน้าลุคนี้กันเลยนะคะ ว่าจะแต่งยังไงนะคะ หรือว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ กลับสู่โหมดหน้าสดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนนะคะ ใช้ของโอกุม่านะคะ กันที่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวเดิมเลยก็เป็น Mistine Concealer Refining Magic Cream นะคะ แต้มลงไปนะคะ ห้าจุดนะคะ หรือว่าแต้มแค่แบบช่วงกลางหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาต่อกันที่รองพื้นนะคะเฟยจะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวเดิมเลยก็เป็น Mistine ยี่สิบสี่ Cover All Foundation นะคะ นี่เป็นสี เอฟ สอง นะคะ ก็จะบีบก่อนแล้วก็แต้มลงไปนะคะเฟยจะแต้มทีละจุดนะ จากนั้นเฟยจะต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ใช้เป็นของ Ashley นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นสีแบบสีที่ใกล้เคียงกับผิวมากที่สุดนะคะ แล้วก็ เอามาลงใต้ตาของเรา ก็ลง ใต้โหนกคิ้วตรงใต้ มุมปากขอบ แล้วก็ปีกจมูกนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราของเรานี่แหละ กดกดเกลี่ยๆเบาๆนะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ จะมาเขียนคิ้วกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปลงแป้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ก็จะใช้ เป็น palette เขียนคิ้วนะคะ ของซิลน่าเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ แปรงหัวตัดนะคะ เป็นแบบ หัวแข็งๆนิดนึงนะคะ นี้เป็นของ เมอรินดานะคะดำนี้เลยนะคะ หลายคนอาจจะงงนิดนึงว่าทำไมแบบใช้สีดำเลยเหรอ วันนี้ก็จะเขียนคิ้วให้มันเข้มหน่อยอะแบบลุคนี้คือจัดเต็มเลยนะคะ ก็จะเริ่มไปจะเติมตรงช่วงช่องว่างตัวเนี้ยมันจะแบบโค้งแบบนี้ใช่ไหมซึ่งเฟยจะทำให้มันตรงมานะคะ ก็ นี่นะคะก็จะเติมตรงช่วงที่มันแบบ แหวงๆตรงหางคิ้วก็ลากมาเลย มันอาจจะใหญ่ในช่วงแรกนะคะแต่เดี๋ยวเรา เก็บรายละเอียดได้ วัดดูว่าแบบอยากได้หางคิ้วประมาณไหนนะคะซึ่งจะไม่ให้มันยาวเกินไปนะเอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะคะสีต่อมานะคะก็คือสีนี้นะคะสีน้ำตาลเข้มนะเอามาเติมช่วงกลางคิ้วนะคะ แล้วก็มาถึงหัวคิ้ว แล้วก็ค่อยๆไล่สีคอนซีลเลอร์ตัวเดิมเลยนะคะสีเดิมเลยเราดูเนี้ยบดูเรียวมากขึ้น เบนเบน นี่นะคะเริ่มจากข้างนี้กันก่อนนะคะซึ่งจะใช้เป็น palette นี้นะคะของ Collection นะคะเป็นคือเป็นสีที่มันเป็นเนื้อครีมนะคะตัวนี้มันจะเป็นเนื้อครีมแบบเปลือกตาทั้งสองข้างเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะแต่งตากันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ติดทนแล้วเปลือกตามันอีกอะไรอีกแล้วก็อย่าลืมลงข้างล่างด้วยเพราะว่า เราต้องแต่งตาทั้งข้างล่างข้างบนนะ สีแรกที่จะลงในวันนี้นะคะก็คือสีขาวนะคะเอ้ยฝั่งนี้นะคะเป็นขาวแบบขาวแมตต์เลยนะ เอามาลงเป็นพื้นไปก่อนทั้งสองข้างเลยค่ะ จะใช้สีน้ำตาลนะคะในอันนี้เลยเป็นสีน้ำตาลนี้นะคะเริ่มจากตรงหาง หางตาตรงนี้นะแล้วก็คัดแบบครึ่งวงกลม วงรีอะไรก็ว่าไป ข้างล่างด้วยนิดหนึ่ง ต่อมาจะใช้สีดำนะคะนี่สีดำช่วงหางตาตรงนี้ เบรนให้สีมันแบบ เข้ากันหรือว่าดูฟุ้งขึ้นนะคะ สีนี้เลยนะคะซึ่งมันมีสองสีนะใน palette นี้มันจะมีแบบออกเงินเงินแล้วก็นี้จะออกแบบยังไงไม่รู้นะบอกไม่ถูกนะคะแต่เป็นจะใช้เป็นสีนี้ละกันนะ ลงตรง เปลือกตาตรงเนี้ยให้มันวิงนะคะแล้วก็ใช้แปรงที่แบบหัวแน่นๆค่อยแตะมันจะแบบ หัวตาหางเอ้ย ว่าตาดูโตขึ้นมากว่าข้างนี้เลย พอใช้นะคะตรงโหนกคิ้วของเรานะคะก็ใช้สีขาวเลยสีขาวอันเดิมนะคะ เอามา ไฮไลท์ใต้ ไฮไลท์ตรงโหนกคิ้วอะ มิสทีนะคะแต่นี้ไม่รู้รุ่นอะไรนะเพราะว่ามันแบบใช้งานมานานแล้วนะคะ ก็จะใช้แปรงหัวตัดนะคะคู่กับสีดำนะคะเอามาลงแค่ตรงช่วงด้านหางเนี่ยเพราะว่า มันอาจจะแบบ หลุดได้นะคะ แล้วก็ไล่มาตรงนี้นิดนึงเขียนเป็นแบบ มิสทีนะคะ Super Black Fix Liner นะคะ หางตา ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะคะแต่ก็จะเป็นก็ดัดก่อนนะ Miss Teen I am นะคะ จะใช้สองเบอร์เลยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันแรกเลยก็เป็นของ Celeb นะคะ นี้เป็นเบอร์ ซี แอล ซี แอล สามหก นะคะ เป็นแบบแบบหนาๆอย่างนี้นะ แล้วก็ยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งเฟมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร แต่ว่าเฟมเอามาซ้อนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบหนาๆอย่างเงี้ย เห็นไหมฟูฟูนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆวางนะคะ ขึ้นมาดูฟูขึ้นมานะคะนี่ อี ทู ดี นะคะ เป็นแบบ blush on นะคะ มีสองสีแล้วมันก็จะเป็นสีเงาๆนะคะไปจะปัดรวมกันทั้งสองเลย เพราะว่าเลือกไม่ถูกนะคะ ก็ก็ยิ้มแล้วก็ปัดเลย ปัดแบบตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย เพราะว่าเราต้องการให้หน้าเราแบบดูวิ้งดูแบบหวานๆใจดีหน่อยนะคะ ข้างนี้ เงามาก ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะเฟก็จะใช้เป็นของ U-Tip นะคะ ตัวนี้เลย เป็นสี Coral Pink นะคะ แบบนี้เพิ่มตรงนี้นะคะ เพราะว่าสีนี้มันจะออกพีชแต่ว่าไอเนี้ยมันจะออกแบบชมพูกว่านะคะ สีนี้มันจะเป็นสี matte แต่ว่าของ อี ทู ดี มันจะเงาไง ก็จะให้แบบวิงวิงเลยนะคะ ที่ shading นะคะ ก็ใช้เป็นอันเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ตรงกลางนี้นะคะ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวถ้าเข้มเกินไปเดี๋ยวหน้าดูตอกดูแบบ ดูไม่สดชื่นอะไรเงี้ย สันจมูกกันนะคะ ใช้สีเดียวกันนี่แหละ มาเฉด ซึ่งไฮไลท์นิดนึงนะคะ ไฮไลท์ก็ในนี้แหละนะนี่ Palette เดียวเอาอยู่เลย แล้วก็ไฮไลท์ตรงจมูก ก็มาเริ่มจากสิ่งแรกที่จะทำนะคะ ก็คือใช้ลิปสติกสีแดงนะคะ อันนี้เป็นของ Catrice นะคะ เป็น Catrice Outer Matte Color นะคะ เบอร์ สามหนึ่งศูนย์ สี Red My Lip นะคะ นี่บนตรงนี้ อย่าเพิ่งป้ายลงไปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะแบบเยอะเกินไปได้ อันนี้ก็แต้มไปเลยนะคะ จัดไปได้เลย ก็จะลงไปเลย ลิปสติกนี่มันอาจจะแบบ เกลี่ยยากนิดนึงนะคะ พอมันอยู่ถ้ามันไม่เท่ากันเนี้ยไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย เพราะว่าดีนะคะ มันจะได้เหมือนแบบเหมือนของจริงไงเวลาแบบโดนต่อยมาหรือโดนมามันก็แบบ ไม่ต้องมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันอะที่นะคะดูโออันนี้ไม่รู้ว่าสีอะไรเหมือนกัน เป็นสีแบบแดงๆนะคะ แดงนี้ เอามาลงทับลงไป ก็เป็นเหมือนการเซตตัวลิปสติกด้วยแหละ ก็คือต้องใช้ความแบบเป็นศิลปะนิดนึงอะ แต่คือเฟยไม่มีม่วงที่แบบมันช้ำๆอะก็เลยเอาม่วงนี้มานะคะ ซึ่งม่วงนี้มันแบบหวานแหววมาก แต้มนิดนึง ไม่รู้มันจะดูช้ำขึ้นมาไหมอะ ก็ ปุ่มสีดำ นี่ไม่ใช่หมีแพนด้านะคะ นี่เป็น เป็นตาดำ ตาโดนต่อย <laughs> กลมๆ พุ่มๆ อะไรก็ได้ เอามาเบลนนะคะ ค่อยแบบ เกลี่ยให้มัน ดูนวลๆขึ้นหน่อย เริ่มแบบ เริ่มดูน่ากลัวแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันยังดูไม่น่ากลัวเลยอะอยากได้สีแดงนะคะ ก็เติมได้นะคะ ทับไปหน่อย แต้มแต่ว่าไม่ต้องแบบไปเกลี่ยอะไรมากอะค่ะ ให้มันดูเหมือนแบบ โอ๊ยเพิ่งเพิ่งเลือดออกอะไรอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ กดนิดนึงก็ได้ ด้วยนี้เป็นฟองน้ำปกตินี่แหละ เอามากดกดนิดนึง กดนะไม่ใช่แบบปาดนะคะ ให้เลือดวาดเส้นเลือดกันดีกว่านะคะ ซึ่งสำหรับจะใช้สีแดงนี่แหละนะคะ นี้เลยลิปสติกนะคะ แล้วก็แปรงหัวเล็กๆนะคะ นี่เป็นแปรงที่ไปใช้เขียนอายไลเนอร์นะ มันก็จะแบบ ปนสีดำด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเราต้องการให้เลือดเราแบบดำๆแดงๆนะคะ ก็วาดลงไปทีละเส้นนะคะ เวลาเราวาดก็วาดแบบให้มันหยึกหยักนิดนึงอะ่ะ ไม่ต้องแบบตรงมากนะ เพราะถ้าตรงมันก็จะดูตั้งใจเกินไปนะคะ ก็ค่อยๆแบบซึกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มทำเป็นเหมือน เอ่อเส้นเลือดเส้นเล็กๆเพิ่มเข้าไปนะคะ ตรงสมมติอันนี้ใช่ไหมเราก็แบบ เติมอีก ให้มันเป็นหลายๆอันนะคะ เห็นปะ มันก็จะเป็นเส้นเลือดเหมือนเส้นเลือดฝอยอะไรเงี้ยอยู่บนหน้าเรา เหมือนแบบโกรธหรือว่าแค้นหรือว่าแบบเสียใจอะไรเงี้ยมันก็เลยเส้นเลือดขึ้นนะคะ ดู มีอะไรมากขึ้นนะคะ ก็ใช้สีดำเพิ่มไป แต่แตะแค่แบบน้อยมากอะ เอามาเติมนิดเดียวนะคะ แค่แบบบางจุดก็ได้ ให้มันดูว่าเออเป็นเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำอะไรเงี้ย ฟองน้ำนะคะ มาแบบซับๆไปไม่ให้มันดูปูดมากเกินไปอ่ะให้มันดูแบบเหมือนเนียนไปกับผิวเรานะคะ เราดูแบบว่า ลึกขึ้นหน่อย ก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ เอามาแบบตรงเนี้ย ให้เป็น เบ้ามาเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็สีขาวของสติล่านะคะ เป็นขาวแบบขาวสนิทเลยนะคะ แล้วก็ เขียนลงไปอย่างเงี้ยให้ตาแบบดูแบบดูปนปนดูเศร้าๆนะคะ สีดำมาลงนิดนึงนะคะ สีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้เลือกมาสักสีหนึ่งนะคะ แล้วก็ลง อายไลเนอร์ตัวเดิมเลย เขียนขอบตาบนนะ เขียนแค่แบบนิดเดียวนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องวิงอะไรขนาดนั้น shading นะคะก็ต้องแบบเฉดให้มันแบบเยอะนิดนึงนะคะก็ใช้สีเข้มสุดนะคะในนี้ กับแปรงที่แบบหัวเล็กๆหน่อย แล้วก็ กรอบหน้านะ จะทาปากลงไปนะคะทาตามปกติไปก่อนนะ ทาก็จะ ใช้สีดำนะคะ เอามา วาดตรงนี้ เห็นไหมวาดให้มันเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบเนี้ย มันแบบเป็นเลือดเลือดอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะก็ใช้ จะมาใช้แป้งนะคะนี้เป็นแป้งของคาทิสนะคะก็เอามาแบบ ปัดทับไปนิดนึงนะคะให้มันเป็นการเซตทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้มัน นะคะก็จะได้ลุคนี้นะคะก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะคะอย่าลืมไปติดตามกันใน Facebook นะคะหรือว่า Instagram นะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายต้องน่ากลัวหน่อยเนาะ